ก็สวัสดี เพื่อน NBI EEC รุ่นทุกท่านนะ อาตมา หลวงพี่เมธีหรือพระราชธรรมเมธีนะ <coughs> อยู่กลุ่ม รัฐเวียนะวันนี้ได้รับ นิมนต์นะขึ้นมาให้กล่าว ถึงความรู้สึกนะที่ได้เข้ามาเป็นครอบครัว ของ NBI ในวันนี้นะซึ่ง ตั้งแต่แรกนะอาตมาก็ยัง ไม่รู้จักนะ ด็อกเตอร์ หรืออาจารย์แดนนะไม่ได้เคยติดตามหรือไม่เคยรู้จักมาก่อนนะ ซึ่งก็มีพระ อาจารย์มนัสนะ ท่าน ไปเรียนรุ่น9นะ ที่กรุงเทพนะแล้วท่านก็ได้เชิญ อาจารย์แดนไป เป็นผู้ บรรยายคล้ายๆเป็นการคุยเปลืองนะ ที่จันทบุรีนะเมื่อในปี 62นะซึ่ง งานนั้นมีคนเป็นจำนวนมาก ประมาณ 3,000 กว่าคนนะชาวบ้านทั้งจังหวัดจันทบุรี ก็ได้ไปฟังตรงนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในส่วนเบื้องต้น พอท่านเรียนจบ ท่านก็มาชวนอาตมาให้เข้ามาเรียนแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ NBI ได้มาเปิด EEC รุ่นหนึ่งที่ โรงแรมสตาร์ระยองแห่งนี้นะซึ่งท่านบอกว่าเป็นโอกาสที่ดี อยากจะให้มาเรียนแล้ว ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นประสบการณ์ที่ดีเมื่อ ตัดสินใจมาเรียนแล้วเนี่ย วันแรกที่มา เรียนแล้วก็ได้มาฟัง อาจารย์ดร.แดนเนี่ย ซึ่ง ฟังแล้ว รู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่มีประโยชน์มีคุณค่ากับตัวเรามากนะเพราะว่า ได้ฟัง ทฤษฎีหลักการ ของท่านเนี่ยซึ่งฟังแล้ว มาวันแรกฟังแล้วก็เก็ตแล้วนะว่า อาจารย์แดนทำงานเพื่ออะไรนะ สิ่งที่ท่านสร้าง สถาบันขึ้นมาเนี่ยท่านสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความทุ่มเท อย่างหนักอย่างที่ท่านว่าแหละ ว่า ใน ฐานะของท่านเนี่ย ถ้า จะทำเพื่อ ให้มี ผลประโยชน์ให้มีรายได้ ให้มีเงินทองเนี่ยท่านบอกว่าท่านไม่รู้จะทำไปทำไมละเงินทองไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้นะ เงินทองมันก็สามารถเอาไปทำประโยชน์ได้แต่สิ่งที่ท่านคิดจะทำน่ะ มันเป็นประโยชน์มหาศาล ฝ่า การสร้างด้วยเงินทอง ก็คือการทุ่มเท การเอาความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ท่านมีแล้วก็แนวคิด ที่ท่านได้คิดเป็นทฤษฎีต่างๆขึ้นมาเนี่ยเพื่อ มาหาแนวร่วม ในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงประเทศชาติโดยเฉพาะ พยายามที่จะสร้างคนดี คนเก่งคนกล้า ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากซึ่งในหลัก ทฤษฎีของท่านหลายๆอย่าง ที่อาตมาฟังแล้วเนี่ย คือมันเข้ากับหลักธรรมทั้งหมด ที่ท่านเอามา กำหนดที่ตกผลึกจนเป็นทฤษฎีที่ท่านกำหนดออกมาเนี่ย ซึ่งเน้นที่การทำเพื่อ สังคม ทำเพื่อผู้อื่น เป็นหลัก ก็คือรู้จักแบ่งปันรู้จักเสียสละนะรู้จักที่จะช่วยเหลือ สังคม ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ <coughs> คนในสังคมถ้าทุกคนมีจิตที่จะรู้จักแบ่งปันรู้จักช่วยเหลือรู้จักเกื้อกูลกัน สังคมนั้นจะอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นเมื่อมาเรียนแล้วเนี่ยรู้สึกว่าได้สิ่งที่มีคุณค่ามากมายได้ความรู้
ถือว่าฟังเลคเชอร์นี้ก็คุ้มมาก
ได้แนวความคิด
โหไม่มีใครมา
ได้พิมพ์เขียว
สกัดกัน
จากอาจารย์แดนแล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนที่มาเรียน EEC รุ่นหนึ่งรุ่นนี้ซึ่งถือว่าทุกคน เต็มไปด้วยพลังแห่งมิตรภาพไมตรีและก็มีแนวความคิดเหมือนกันคือทุกคนมีความเสียสละเหมือนกัน พยายามที่จะมาร่วมกันเพื่อ ร่วมกันให้มีพลังที่สามารถที่จะขับเคลื่อน การเปลี่ยนแปลงประเทศชาติของเรา ไปในทางที่ดีเรียกว่าจะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ ได้รับการ <coughs> สร้างชาติขึ้นมาใหม่และจะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่เป็น อารยะ คือประเทศที่มีความเจริญคำว่าอารยะก็คือ หมายถึง คนในประเทศนั้นต้องมีจิตใจที่สูง สมกับคำว่ามนุษย์ เพราะคำว่ามนุษย์ มาจากคำว่ามนะกับอุสยะ มนะแปลว่าใจ อุสยะแปลว่าสูง เมื่อ เรามีการรู้จักแบ่งปันรู้จักให้รู้จัก เอื้อหนุนเอื้ออาทรต่อกันเนี่ยจะทำให้คนในสังคมของเรา เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์คือเป็นผู้มีจิตใจสูง ดังนั้นจะนำพาประเทศชาติของเราไปในทางที่เจริญนำไปสู่ความเป็นอารยะสืบต่อไปขอขอบพระคุณครับ